สวัสดีค่ะ พบกับ Siratarot คลิปต่อไปนี้เป็นคำทำนายดวงชะตาประจำราศีเกี่ยวกับการงานการเงินความรักประจำเดือนพฤษภาคม 2567 ของชาวราศีมังกร หรือคนที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมังกรนะคะ ซึ่งคำทำนายนี้จะเป็นลักษณะพลังงานรวม มีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างตามจังหวะชีวิตของเรานะคะ คำทำนายบางอย่างอาจไม่ตรงกับพลังงานของบางคน บางอย่างพี่ไพ่ขึ้นมาในลักษณะการเตือนสติ ขอให้เลือกรับพลังงานดีๆไปนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มคำทำนายเกี่ยวกับการงานกันก่อนเลยนะคะ ไพ่หลักพี่ไพ่ให้มาเป็น Aquarius ก็คือราศีกุมนะคะ ตามความหมายของเขานี่คือ collaborate แปลว่าการร่วมมือหรือการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ ถ้าตามความหมายของภพเรือนเนี่ยเขาจะเป็นภพเรือนที่2จากราศีมังกร เป็นภพเรือนเกี่ยวกับรายได้ความมั่นคงทรัพย์สินในชีวิตของเรา เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทอง ต่อไปเราจะมาดูไพ่หลักของการงานกันนะคะ พี่ไพ่ให้มาเป็น Justice เป็นไพ่เกี่ยวกับความร่วมมือทางธุรกิจ การร่วมหุ้น หรือการทำสัญญาข้อตกลงทางธุรกิจก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ทำงานทั่วไป อาจจะหมายถึงเดือนนี้เป็นช่วงเดือนที่คุณจะต้องไปทำงานร่วมกับผู้อื่น ไปคอลลาโบกับคนอื่นนะคะ ด้านการงานเนี่ย Justice นะให้ความหมายที่ดี คือการประสบความสำเร็จด้วยความมานะพยายามของเราเอง ซึ่งส่งผลค่อนข้างเร็วนะคะ เป็นไปได้ว่าเดือนนี้คุณจะได้รับผลตอบแทนจากความพยายามนั้นแล้วนะคะ ไพ่ใบต่อมา Three of Pentacles 3 เหรียญ เป็นลักษณะของการทำงานเป็นทีมเช่นเดียวกัน เพื่อให้งานนั้นประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะเป็นที่ยอมรับจากเพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างาน หรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจได้รับมอบหมายงานเพิ่มขึ้น เพื่อเป็นบทพิสูจน์ความก้าวหน้าของคุณเอง หรือเขาให้โอกาสคุณได้สร้างผลงานนั่นเองนะคะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับนะคะ ในแง่การงาน The Sun นี่คือความสำเร็จความรุ่งโรจน์ในหน้าที่การงานนะ แต่คราวนี้ถ้าเข้ามากับ3เหรียญอาจเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดคุณทำงานลักษณะเป็นทีมเนี่ย มันก็คือ Dream Team เลยนะคะ เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆ งานที่คุณได้รับมอบหมายมาเนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างมาก ได้รับคำยกย่องชมเชย หรือทำให้คุณมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในแวดวงทำงานนั้นมากขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน คุณอาจจะโดดเด่นขึ้นมาเป็นทีม leader ที่ไฟแรงมากๆเลยนะคะ ใบต่อมา Seven of Cups 7 ถ้วย คุณจะได้รับมอบหมายงานหลากหลายรูปแบบ อาจหมายถึงงานจิปาถะ ซึ่งคุณต้องไปบริหารจัดการทีมคุณดูนะคะว่าควรเลือกทำสิ่งไหนก่อน ต้องลำดับความสำคัญของงานนะคะ และดูเหมือนว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีแผนงานหรือไอเดียในหัวเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ Page of Cups เด็กถือถ้วย แต่แผนในหัวของคุณนั้นเนี่ยต้องดูดีๆว่ามันทำได้จริงในทางปฏิบัติไหมนะคะ เพราะไพ่ Page of Cups แล้วมากับ7ถ้วยเนี่ยมันอาจจะสื่อความหมายถึง ลักษณะของคนที่เป็น dreamer อาจออกแนวเพ้อฝันหน่อยๆนะคะ บางคนอาจจะมี creative idea ที่มันทำให้เกิดขึ้นจริงได้ยาก บางอย่างต้องดูว่ามัน work หรือไม่ work กับงานของเราหรือเปล่าด้วยนะคะ แต่พี่คิดว่าคุณจะหาไอเดียหรือแผนงานที่เหมาะสมกับงานของเราเจอนะคะ ใบต่อมา Page of Wands เด็กถือไม้เท้ากัน ได้เริ่มต้นเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้งานใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่นะคะ ได้มาเจอแนวทางความคิดอะไรใหม่ๆที่ใช่ ซึ่งเราอาจจะต้องเป็นผู้บุกเบิกลงมือทำจากไอเดียที่มีอยู่เนี่ยทำออกมาให้เป็นรูปเป็นร่าง อาจต้องไปอบรมศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมบ้าง เช่นไป take course สั้นๆนะคะ เพื่อให้งานนั้นมันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ใบต่อมา The Lovers เป็นไพ่ของการทำงานร่วมกับผู้อื่น ลักษณะเป็น partnership นะคะ ดูจากพลังงานไพ่ใบอื่นๆประกอบแล้วเนี่ย ให้ความรู้สึกของทีมที่เต็มไปด้วยเด็กวัยรุ่นคนรุ่นใหม่นะคะ ที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานกระตือรือร้น พร้อมรับสิ่งอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ ดูเข้าขากันดีจังเลย ใบต่อมา The Magician ทั้ง Lover และ Magician เนี่ยจะเป็นไพ่ของการสื่อสารนะคะ คือในทีมของเราเนี่ยมีการ response ที่ดี มีปฏิสัมพันธ์ที่ดี นอกจากนี้เนี่ย Magician ยังสื่อถึงความสามารถในการปรับตัว ให้ทำอะไรก็ทำได้นะคะ จะเป็นทีมที่ประกอบไปด้วยคนที่มีทักษะที่หลากหลาย Hermit เขาก็จะเป็น Magician ในเวอร์ชั่นที่สูงวัยแล้วนะคะ มีดาวพุธเป็นดาวประจำไพ่เช่นเดียวกับ Lover และ Magician เช่นเดียวกัน แต่จะเน้นไปทางด้านคิดวิเคราะห์การวางแผนอย่างรอบคอบนะคะ และเขาจะใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมมาเนี่ย ให้เป็นประโยชน์กับงานที่ทำนะคะ ภาพรวมเรื่องการงานของชาวราศีมังกรในเดือนนี้ เด่นเรื่องการทำงานร่วมกับผู้อื่นเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำ คุณจะมีทีมที่แข็งแกร่ง คุณอาจเป็น team leader มีลูกทีมที่มี skill สูงนะคะ ด้วยผลงานที่คุณทำจนเป็นที่ยอมรับของหลายๆคน ก็ทำให้หัวหน้า มอบหมายงานมาให้เราอีกมากมายเลยนะคะ ซึ่งทีมคุณเนี่ยจะมีไอเดียเต็มไปหมด คุณจะสามารถเลือกหยิบจับเอาสิ่งที่ใช่มาบุกเบิกลงมือทำจนสำเร็จนะคะ ถ้าคุณเป็นครูบาอาจารย์ คุณก็จะเป็นครูที่เก่งมากๆ สอนลูกศิษย์ได้กระจ่าง อธิบายอะไรไปก็เป็นที่ เข้าใจแจ่มแจ้ง จนเด็กๆเนี่ยเขาอยากมาเรียนกับคุณนะคะ คุณอาจจะเปิดสอนออนไลน์ด้วยก็ได้นะคะสำหรับคนที่ทำอาชีพส่วนตัว หรือมีธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ย คุณมีแนวโน้มได้เซ็นสัญญาร่วมหุ้นร่วมลงทุนโครงการใหม่ๆ ที่จะนำผลกำไรมาให้คุณนะคะ หรือไม่คุณก็จะได้ partnership ที่แข็งแกร่ง คอยช่วยเหลือสนับสนุน แต่คุณอาจต้องพิจารณาไตร่ตรองเลือกสักนิดนึงนะคะ ต่อไปเรามาดูการเงินของชาวราศีมังกรนะคะ ไพ่หลักพี่ไพ่มาเป็น strength จะหมายถึง เงินที่ได้มาจากการร่วมหุ้นหรือลงทุนกับคนอื่นนะคะ หรืออาจหมายถึงเป็นเงินก้อนใหญ่ที่มาจากงานที่เราใช้เวลาดำเนินการมาค่อนข้างยาวนานกว่าจะได้มันมานะ ในแง่ค่าใช้จ่ายก็อาจจะหมายถึงค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเรียนหรือการเดินทาง นอกจากนี้เนี่ยพี่ไพ่ยังเตือนให้ระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอย ซื้อของชิ้นใหญ่ที่เกิดจากการตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่นด้วยนะคะ ไพ่การเงินใบแรกนะคะ Ace of Pentacles 1 เหรียญ คุณจะมีโชคลาภทางด้านการเงินตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะ หรือไม่ก็เป็นผลตอบแทน อย่างเช่นพวกรางวัลของกำนัล ที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของเราเองก็ได้นะ บางคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยอาจจะได้ลูกค้าที่เขามีกำลังซื้อเข้ามานะ บางคนมีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อรถ ซื้อเครื่องประดับราคาแพง เป็นไปได้ว่าซื้อด้วยอารมณ์ชั่ววูบนะคะ ใบต่อมานะคะ Eight of Swords นั่นไงปิดหูปิดตาซื้อจริงๆด้วยนะคะ พี่ไพ่แนะนำว่าซื้อได้แต่ต้องศึกษารายละเอียดให้ชัดเจนให้เข้าใจก่อนนะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าใครอยากได้รถเนี่ยตอนนี้รถไฟฟ้ามันมาแรงใช่ไหมบางคนก็อยากจะได้ ก่อนซื้อเนี่ยให้เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของแต่ละรุ่นให้ดีก่อนนะคะ เช่นประกันแพงกว่าไหมค่า maintenance มันแพงกว่าไหมงานระบบมันมีปัญหาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ นอกจากนี้เนี่ย1เหรียญที่มากับ8ดาบอาจจะหมายถึง สำหรับบางคนนะคุณมีโชคจากการฝันแล้วเอามาตีตัวเลขอะไรประมาณนี้แต่มันไม่ใช่สำหรับทุกคนนะที่จะมีโชคจากการฝันนะคะ มันเฉพาะสำหรับคนที่มีเซนส์ประเภทนี้เท่านั้นไปต่อมา Four Pentacles 5เหรียญ เหมือนคุณมีโชคแล้ว ซึ่งโชคที่มานั้นอาจจะไม่ใช่แค่ในแง่ของลอตเตอรี่อย่างเดียวนะอาจจะหมายถึงเงินที่ได้มาจากแหล่งอื่นๆด้วยบางคนเนี่ยอาจจะมีคนมาหยิบยืมนะคะหรือมาขอความช่วยเหลือ หรือไม่เนี่ย5ดาบเขาจะมีความหมายว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดจากสุขภาพของเรา ถ้ามากับ8ดาบเป็นไปได้ว่าบางคนอยู่ระหว่างการรักษาตานะ หรืออาจจะเป็นไมเกรนก็ได้ หรือบางคนซื้อแว่น สายตาอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ใบต่อมา Five of Swords 5ดาบ ไพ่หมายเลข5มา2ใบเลยนะคะ ความหมายหมายเลข5ของไพ่ทาโร่เนี่ยจะค่อนข้างเป็นในเชิง negative นะ5ดาบมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความขัดแย้ง อาจมาในลักษณะของคำพูดคำติฉินนินทาก็ได้ พี่ดูจากการ combination ของไพ่ทั้ง4ใบแล้วเนี่ย ดูเหมือนโชคลาภที่คุณได้มาเนี่ย มันอาจจะเป็นทุกขลาภก็ได้นะคะ เมื่อได้มาแล้วเนี่ยอาจจะมีคนอื่นมาหยิบยืม คุณอาจจะไม่อยากให้ก็ได้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเรานะ ถ้าไม่ให้ก็อาจจะมีการโดนนินทาเล็กๆน้อยๆ เราไม่ต้องไปสนใจนะคะ นอกจากนี้ในเรื่องของการร่วมหุ้นร่วมลงทุนเนี่ย ไพ่2ใบนี้จริงๆแล้วเขาไม่แนะนำให้ร่วมหุ้นกับใครนะคะ ถึงแม้ว่าไพ่ในรอบแรกเนี่ยจะเด่นในเรื่องการร่วมลงทุนเซ็นสัญญากับคนอื่น ส่วนรอบการเงินเนี่ยพี่ไพ่จะขึ้นมาในลักษณะการเตือนเลือกการเลือกที่จะร่วมหุ้นกับคนอื่นต้องระวัง หากจำเป็นต้องทำธุรกิจ ร่วมกับผู้อื่นเนี่ย ให้เราลงทุนกับคนที่เราไว้ใจได้หรือคุ้นเคยเท่านั้นนะคะ หากไปร่วมกับคนอื่นที่เราไม่รู้จัก background ของเขาเลย หรือไม่เคยร่วมมือกันมาก่อนเลยเนี่ยอาจเกิดความผิดพลาดแตกหักกันได้นะ ไพ่ใบต่อมานะคะ Seven of Cups 7 ถ้วย พี่ไพ่เน้นย้ำว่าการลงทุนใดๆต้องตรวจสอบเบื้องลึกเบื้องหลังให้ดี และควรได้รับคำแนะนำเพราะมันอาจไม่เป็นอย่างที่เราเห็นก็ได้นะคะสำหรับคนทั่วไปเนี่ย คุณมีแนวโน้มจะจับจ่ายใช้สอยสุรุ่ยสุร่ายนิดนึงนะ อยากได้อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยไพ่ใบต่อมานะคะ Three of Pentacles 3 เหรียญ คนที่ไม่ได้ทำงานประจำบางคน หรือคนที่ทำงานอาชีพอิสระเนี่ย ช่วงเดือนนี้คุณจะมีรายได้เข้ามาชัดเจนขึ้นนะคะ บางคนอาจจะมีรายได้เสริมจากทักษะความสามารถพิเศษของตัวเอง คนที่ค้าขายก็จะมีลูกค้าเข้ามามากขึ้น คนที่เป็นเซลล์ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นมากขึ้นนะคะ ใบต่อมา Nine of Wands อัศวินไม้เท้า มีแนวโน้มจะใช้จ่ายไปกับการเดินทางนะคะ หรือบางคนได้เงินจากโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา Wheel of Fortune ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากนะคะ ตอกย้ำว่าเดือนนี้คุณมีโชคลาภแน่นอน แต่มันเป็นได้หลายรูปแบบนะ อาจจะไม่ใช่เงินเพียงอย่างเดียวนะคะ มันอาจจะมาในรูปแบบของของขวัญของกำนัล หรืออาจเป็นโอกาสที่เข้ามาให้เราได้งานมากขึ้น นอกจากนี้เนี่ย Wheel of Fortune จึงหมายถึงพลังงานของที่ดินนะคะ บางคนอาจจะได้รับมรดกเป็นที่ดิน หรือที่ดินที่เรามีอยู่เนี่ยเอามาทำให้เกิดประโยชน์ สร้างรายได้ได้นะคะ สรุปการเงินของชาวราศีมังกรเดือนนี้ภาพรวมเด่นเรื่องโชคลาภแต่ต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และการตัดสินใจซื้ออะไรอย่างหุนหันพลันแล่นนะคะ การร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับผู้อื่นต้องระมัดระวังอย่างสูง ต้องศึกษารายละเอียดให้แน่ใจก่อนนะคะ ต่อไปเราจะมาดูเรื่องความรักของชาวราศีมังกรกันค่ะ ใบแรกมาก็คือ Lovers นะคะ คุณจะอยู่ในช่วงที่มีเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ไม่ว่า จะเป็นในแง่ความรู้สึกนึกคิดหรือการกระทำ เดี๋ยวพี่จะขอเปิดไพ่ให้ครบก่อนนะ แล้วจะสรุปทีเดียวนะคะ Five of Cups 5 ถ้วย Ten of Pentacles 10 เหรียญ The Emperor Ace of Pentacles 1 เหรียญ Coming soon แต่แล้วแต่แล้วคนโสดนี่มีโอกาสรุ้นนะเนี่ย Six of Wands 6 ไม้เท้า Seven of Wands 7 ไม้ The Hangman ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะ ไพ่ใบแรกที่เตะตาพี่ก่อนอื่นเลยเนี่ยคือ 1 เหรียญนะ เป็นไปได้สูงสำหรับคนโสดบางคนมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาพัวพันในชีวิตเรานะคะ เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติ The Emperor นี่แทนคนต่างชาติได้นะคะ หรือจะเป็นเจ้านาย คนหรือคนธาตุไฟได้แก่ชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะ แต่ดูเหมือนคุณยังติดอยู่กับความรู้สึกเสียใจจากความรักที่ผิดหวังที่ผ่านมาในอดีต Five of Cups นี่คือการ ยึดติดอยู่กับความรักเดิมๆนะคะ ส่วน Hangman เนี่ยเขาจะมีราศีมีนเป็นราศีประจำไพ่นะคะ ไม่ว่าในอดีตที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรเนี่ย พี่ไพ่ให้เราปล่อยวางความรู้สึกแย่ๆ ให้อภัยทั้งตัวเองและคนคนนั้นนะ ให้เราเตรียมพร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ซึ่ง coming soon นะคะ มันจะมาเร็วๆนี้ แล้วก็มีโอกาสได้สานสัมพันธ์แบบจริงจังด้วย 6 ไม้เท้าในเด็กนี้เนี่ยเขาจะวาดออกมาเป็นรูป พิธีงานแต่งงานเลยนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าบางคนเนี่ยสานสัมพันธ์ถึงขั้นแต่งงานเลยทีเดียว นอกจากนี้เนี่ย6ไม้ยังหมายถึง คุณจะได้เจอคนที่คู่ควรกับคุณ เขาจะมีความเหมาะสมกับคุณทั้งทางด้านฐานะและทางสังคมที่เป็นที่นับหน้าถือตานะคะ ดังนั้นเนี่ย Lovers ในกรณีนี้พี่จะแปลว่าเป็นคู่ที่เป็นกิ่งทองใบหยกคู่สร้างคู่สมนะคะสำหรับคนโสดบางคนนะคะ อาจจะเป็นกรณีที่โสดมานาน จนรู้สึกไม่คาดคิดว่าตัวเองจะได้เจอใครนะคะ แล้วมีอารมณ์แอบเหงาอยู่ลึกๆนะ ซึ่งทั้งสองกรณีเนี่ยคุณจะรู้สึกกลัวกับการเริ่มต้นใหม่ เจ็ดไม้เนี่ยจะเป็นอาการของการกลัวเจ็บหรือกลัวผิดหวังนะคะ เราจะสร้างกำแพงอะไรบางอย่างขึ้นมา มันจะมีความระมัดระวังตัวเองค่อนข้างสูงนะ ส่วน2ใบนี้เนี่ย coming soon กับ6ไม้เท้าเนี่ย เหมือนว่าเขาจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อน หรือเป็นฝ่ายเดินทางมาหาคุณนะคะ เป็นไปได้ว่าเขาจะเป็นคนต่างที่ต่างถิ่นหรือต่างประเทศนะคะ ส่วนคนที่แต่งงานแล้ว 5ถ้วยเนี่ยจะให้ความรู้สึกรักไม่ได้ดั่งใจ คุณอาจจะคาดหวังกับอะไรหลายอย่าง เช่น ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ความมั่นคงในความสัมพันธ์ บางคู่อาจเป็นลักษณะของรักทางไกลนะคะ แต่แต่งงานแล้วอาจไม่ได้อยู่ด้วยกันด้วยเหตุผลว่าต้องไปทำงานต่างที่ต่างถิ่น หรือเป็นไปได้ก็คือต่างประเทศนั่นเอง เดือนนี้เนี่ยคู่ของคุณโดยเฉพาะคุณผู้ชายนะคะ จะเดินทางกลับมาหาคุณนะ นอกจากนี้เนี่ยไพ่หลักทั้ง3ใบเนี่ยก็คือตั้งแต่การงานเป็น Justice ใช่ไหมคะ เขาจะมีตาชั่งก็เป็นลักษณะคู่ เรื่องการเงิน Strength เขาก็จะเป็นลักษณะคู่เหมือนกัน Lovers ก็เป็นไพ่คู่ เป็นไปได้ว่าในภาพรวมเนี่ยพี่ไพ่อาจจะเตือนเรื่องของการรักษาสมดุลในการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ให้เรา balance ให้ดีๆ อย่าใช้ชีวิตสุดโต่งจนเกินไปนะคะ ต่อไปพี่จะมาเปิดไพ่ Oracle เพิ่มอีก2ใบเพื่อเป็นคำแนะนำเพิ่มเติมนะ ใบแรกพี่ไพ่มาเป็น Barrier ถ้าแปลตามความหมายของพี่ไพ่เลยเนี่ย มันจะหมายถึงสิ่งกีดขวางปัญหาอุปสรรคนะคะ ใบที่2 Grasshopper Spirit ก็คือจิตวิญญาณของตั๊กแตนนะคะ เมื่อนึกถึงตั๊กแตนเนี่ยเราก็จะนึกถึงการก้าวกระโดดของมันเนาะ พี่ไพ่แนะนำว่าหากคุณเผชิญกับปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตาม ให้คุณก้าวข้ามมันไปด้วยพลังแห่งศรัทธาด้วยความเชื่อมั่นว่าคุณสามารถเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นได้ มันอาจจะเป็นโอกาสให้คุณได้ค้นพบตัวเอง พัฒนาตัวเอง หรือแม้แต่เปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้น เพื่ออนาคตที่ดีของคุณในวันข้างหน้านะคะ ชีวิตต้องก้าวต่อไปเนาะ พี่ก็ขออวยพรให้ชาวราศีมังกรทุกคนประสบความสำเร็จ ทั้งหน้าที่การงาน การเงินและความรักนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิป ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ